เขาเรียกว่าข้าพึ่งบุญ ก็เรียกว่าเป็นข้าหลวง ไม่ได้เช้าต้องไปเรียนหนังสือเย็นมาลายละคร เราต้องไปทฤษฎีไปโน่นไม่มีลำละครลูกเดียว เพราะฉะนั้น ตีห้าตื่นแล้วลุกขึ้นลำละคร พอลำละครเสร็จก็ ลำเพลงช้าเพลงเร็ว เพลงช้าเพลงเร็วจบ เชิดเสมอวิ่งรอบสนามลำที่สนามนะ เสร็จแล้วครูท่านก็มาดัดมือดัดไม้ดัดแข้งดัดขาให้ พอโมงเช้าเลิกกินข้าว อาบน้ำอาบท่า สามโมงซ้อมละครอีกแล้ว หนังสือไม่ได้เรียน ต่อมาก็เล่นเป็นละครขึ้นมา อ่านบทไม่ออก เขาส่งบทมาให้ สมัยนั้นเขาไม่มีบอกกันในเจนจารย์เองต้องจำให้ได้นะ แต่ตัวแม่เนี่ยแม่เรียนมามั่งแล้วเรียนไอ้ชาวบ้านมูลบทนะ พออ่านออกเขียนได้ เจนจาต้องจำได้คนนี้พูดคนนี้ตอบ เขาไม่มีมาบอกให้หรอก ก็จึงว่า เช้าให้ไปเรียนหนังสือรำละครแล้วเอาครูในวังนั่นแหละมาสอน ไปเรียนหนังสือพอเที่ยงก็เลิก ศรีชัยสิงห์เนี่ยเขาส่ง เนื้อมาให้เอาเราก็ฟังแฟนเอ้ยมันออกเขมรเขมรเนี่ย อ่ะ เราเราเป็นแล้วเขมรเราก็ต้องคิดท่าหงิกหงิกงองตามเรื่อง ภาพที่ดูเขาก็ให้อันเดียว นี่นี่ลีลาเราต้องออก นี่มันปฏิภาณนะหนูฉันก็พูดไม่ถูก
แม่เหลย หรือครูเฉลยสุขวณิช เป็นบรมครูที่มีความสามารถในการสร้างท่ารำ ในบทละครต่างๆได้อย่างเป็นธรรมชาติและต่อเนื่อง
สองปี มณี เมธา ลายเมื่อ เมื่อนั้นสองปี มณี เมธา ลา อยู่ใน วิมาน รัตนา สำหรับรักษา สมุทร ไทยอยู่ใน วิมานรัต นา สำหรับรักษา สมุทร ไทยเคยไป ประชุม ด้วยเท วัน เป็นนิจ นิรันดร์ ไม่เคยไป ประชุมด้วยเทวัน เป็นนิจ นิรันดร์หาขาด ไม่ คลันถึงฤดู กำหนดไว้ อรไทยชื่นชมเอ่ยยินดี ครันถึงฤดู กำหนดไว้ อรไทยชื่นชมเอ่ยยินดีจึงหาองค์ทรงเครื่องอาภรณ์ งามงอนจำรัดรักษา มีจึงหาองค์ทรงเครื่องอาภรณ์ งามงอนจำรัดรักษา มี